สวัสดีครับกับทักทายสบายดี เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศเนาะครับเนาะมาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแชบนัวครับมื้อนี้บ่าวไก่มีภารกิจ ไป ต่างจังหวัดครับเป็นการขับรถออกต่างจังหวัดครั้งแรกของบ่าวไก่เด้อครับเนาะมื้อนี้บ่าวไก่ไปจังหวัดนครราชสีมาเด้อครับเด้ออ่ะเป็นจังไดก็มาเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่ครับก่อนจะไปก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวไก่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับไปไปเลยไปกันเลยครับมื้อนี้บ่าวไก่ใช้เวลาอยู่ประมาณห้าชั่วโมงหรือว่าสามร้อยกว่ากิโลเมตรเนาะครับเนาะไปไปกับบ่าวไก่เลยครับ อย่าบังอย่าบัง โอเคตอนนี้บ่ไกลเดินทางมาฮอดจังหวัดสระบุรีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้โหถนนต่างจังหวัดครับ สุดยอดเลยครับถนนต่างจังหวัดนี่ครับยิ่งใหญ่ดีครับ อ่าโธ่ ขออนุญาตถ่ายในเวลากลางคืนเนาะเสียดายเด้ครับบ่เป็นกลางเว้นครับถ้าเป็นกลางเว้นบ่ไกลสิถ่ายให้เบิ่งครับเดี๋ยวมื้อหน้าเด้อครับมื้อตอนกลับครับเดี๋ยวบ่ไกลถ่ายให้เบิ่งตอน บรรยากาศกลางเว้นนะครับตอนรับชมตอนบรรยากาศตอนกลางคืน กันไปก่อนนะครับเนาะไปมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาต่อครับไปรับชมกับบ่ไก่เป็นยาวๆไปเลยครับพี่น้อง ตรงไปนครราชสีมาเด้อครับ ชิดซ้ายออกสระบุรีลพบุรีครับโอ้โหสภาพ รถติดขนาดนี้ครับพี่น้องครับ ในช่วงเวลา ห้าทุ่มแล้วครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนน ถนนหมายเลขสองเลยเด้อครับแล่นมาฮอดถนนหมายเลขสองเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อสิมุ่งหน้าไปสู่นครราชสีมาครับถนนหมายเลขสองนี่ช่วงนี้คือว่ารถติดขนาดครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้โห พี่น้อง จุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็อยู่นครราชสีมาเด้อครับมาชมบรรยากาศ ตอนกลางคืนเด้อครับ ไป รับชมกันต่อครับ สามสิบวิ
อีกสองร้อยเมตร ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
อืมบ่ได้บ่ได้ ทำไม ไกลสิชิดขวาออกไปสู่ถนนมิตรภาพเด้อครับ โอ้ครั้งแรกในชีวิตนะครับจะได้แล่นอยู่บนถนนมิตรภาพครับครั้งแรกของบ่าวไก่เลยครับ ที่ขับรถออกต่างจังหวัดในมื้อนี้เนาะครับเนาะซอยเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เด้อครับ มื้อนี้ปลายทางที่นครราชสีมาครับ ชิดซ้ายไอ้บ่าวไก่ชิดขวาออกสู่ ถนนมิตรภาพเนาะครับ มิตรภาพหมายเลขสองถนนหมายเลขสองเด้อครับเด่นตอนบ่ไกลอยู่ครับ โอ้โหครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ให้มันเห็นรถทางพุ่นก่อน เดี๋ยวเป่าท้ายเด้อ ครับตอนนี้บ่ไกลอยู่ถนนมิตรภาพเด้อครับถนนหมายเลขสองครับ บ่ไกลสิแล่นอยู่บนถนนนี่อีกประมาณหกกิโลเมตรครับ แล้วก็จักสิเลี้ยวไปไสเนาะครับบ่ไกลก็บ่ฮู้คือกัน บ่ไกลก็ไปตามมันเลยครับไปตามเส้นทางไปตาม ป้ายบอกทางนี่แหละครับเพื่อจะไปนครราชสีมาเด้อครับเด้อ โอ้ ถนนต่างจังหวัดนี่ สุดยอดครับ ยอดการก่อสร้างนี่ที่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ นี่คือถนนหมายเลขสองครับ โอ้ตรงเลี้ยวชิดซ้ายออกสระบุรี โอ้ครับ ภาพบรรยากาศยามกลางคืนเด้อครับเสียดายเสียดายบ่ได้ถ่ายตอนกลางเว้นให้เห็นครับพ่อพี่น้องครับไปไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อครับจุดหมายปลายทางที่นคร จังหวัดนครราชสีมาครับ ถนนมิตรภาพหมายเลขสองเด้อครับนี่ครับ มีอยู่ หนึ่งสองสามสามเลนครับข้างนอกอีกสองเป็น ห้าสิบเลนนะครับโอ้โหนี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับสุดยอดอลังการงานสร้างครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวไก่ฮอด อำเภอปากช่องเลยเด้อครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอปากช่องครับจังหวัดนครราชสีมาครับบ่าวไก่กะสิแล่นไปอีกประมาณสองร้อย อ่าร้อย เก้าสิบเจ็ดกิโลครับอีกสองชั่วโมงครับเพื่อจะฮอดจุดหมายปลายทางที่บ่าวไก่สิไปมื้อนี้นะครับเนาะ นี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ จังหวัดนครราชสีมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เข้าเขตนครราชสีมานะครับ มื้อนี้บ่าวไก่มานครราชสีมาตอนกลางคืนเด้อครับอยู่บนถนนหมายเลขสองครับช่วงนี้ถือว่าสิรถติดเป็นช่วงเป็นช่วงเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับสิมีเพิ่นสิขึ้นป้ายให้เลยครับว่ามีแหล่งท่องเที่ยวหยังแหน่ครับอุทยานปราสาทพิมายอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานท่านท้าวสุนารีสิมีแหล่งท่องเที่ยวว่าไกลสิเบิ่งว่าไกลไกลปานใดเนาะครับเนาะจากหม้องบ่ไกลสิไปครับไกลสิได้ไปอยู่บ่เนาะมื้อนี้ครับซันเดย์ตอนนี้อยู่ถนนหมายเลขสองอยู่เด้อครับรถติดขนาดครับถนนสายนี้ครับทั้งข้างบ่าวไก่นี่คือปาดโธ่ข้างเบื้องขวานี่ครับเป็นเป็นสะพานหยังนี่เนาะเป็นทางด่วนบ่หรือเป็นทางมอเตอร์เวย์ครับบ่าวไก่ก็บ่ฮู้เด้อครับไปฮู้ก็บอกบ่าวไก่แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โหนี่คือทางต่างจังหวัดเด้อครับพี่น้องถนนหนทางต่างจังหวัดโอ้โหอยู่บนถนนหมายเลขสองป๊าดโธ่พี่น้องรถติดขนาดครับสุดนี่ครับเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาวเนาะครับเนาะตอนนี้บ่ไกลฮอดอำเภอบัวใหญ่เด้อครับใกล้สิฮอดจุดหมายปลายทางแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวบ่ไกลสิไปจบคลิปอยู่หม้องจุดหมายปลายทางเด้อครับตอนนี้ในเวลาอ่าจักโมงไหนนี่ตีห้าเนาะครับเนาะไก่ขับรถมาแต่กรุงเทพมหานครอ่ามาถึงจุดหมายปลายทางนครราชสีมาเด้อครับอำเภอบัวใหญ่ครับเดี๋ยวบ่ไกลจะไปจบคลิปอยู่หม้องอ่าจุดหมายปลายทางเด้อครับเด้อไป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 งานบ่ไกลต่อครับครับตอนนี้บ่ไกลฮอดจุดหมายปลายทางเลยเด้อครับพี่น้องครับอยู่ตอนนี้บ่ไกลฮอดบ้านบ้านบัวน้อยเนาะครับเนาะอำเภอโนนทองหลาง อ่า ตำบลโนนทองหลาง อำเภอบัวใหญ่ครับ จังหวัดนครราชสีมาครับโอ้ยธรรมชาติครับ ธรรมชาติเหมือนบ้านบ่าวไก่เลยครับแถวนี้ครับ เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวไก่พาเมียมาหาพี่สาวเลยครับ เพิ่นอยู่ไทยประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับ เดี๋ยวจะได้ก็สิไปถามสิไปทักทายเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้ ดีใจหลายครับ มาฮอดจุดหมายปลายทางนะครับ มาตั้งแต่สะสี่ทุ่ม มาตั้งแต่สี่ทุ่มมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆครับ การขับรถออกต่างจังหวัดครั้งแรกของบ่าวไก่รอดเด้อมื้อนี้ครับรอดรอดครับและมากลางคืนก็ภาพบรรยากาศก็สิบ่ได้เก็บให้เบิ่งได้น้อยเดียวครับจะได้ก็ช่วยติดตามบ่าวไก่เนาะครับเนาะอ่ะบ่าวไก่ก็ฝากคลิปนี้ไว้เนาะครับเนาะอยู่จังหวัดนครราชสีมาครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวไก่ด้วยครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่าวไก่บ่บ่กดข้ามโฆษณาด้วยครับ สวัสดีครับ สบายดี บ๊ายบาย โอ้โหภาพบรรยากาศครับพี่น้องครับ โอ้โห เหมือนบ้านบ่าวไก่เลยครับร่มรื่นมีโม่พร้อมมีควายพร้อมครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้ ธรรมชาติ ตอนนี้ฝนก็ต้องตกเลย